ฮัลโหล
แล้วคุณอาจจะไปแต่ต่อครับเนี่ย
อันนี้มีผัวยังผมถามจริงๆเลย
ไม่มี
อันเนี้ยถ้าอ้าวไอ้เหี้ยใครต่อยกูวะ แล้วถ้า พี่ชายผมแอบชอบอย่างเงี้ย ผิดกฎหมายป่ะครับเนี่ย
ตอนนี้โอยให้
ไอ้กลุ่มเสียไม่ได้มาตอนติมาลีสวยมากอ่ะ
โอ้โห
โอ้แม่งด่าแบบเอาผมมาด่านู่นนี่นั่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ใครไม่ถูกใจมัน
กูทำไม่เป็นอ่ะ
ไม่ลุง
รักหลอก
รักอะเข้าใจแต่แบบมันเอา
มึงมาได้ป่ะมึงมาโพสอะไรก็ได้ป่ะเดี๋ยวการพี่เปาอ่ะผมเดี๋ยวผมให้แอดมินกลุ่มลุงซุนด้วย
ตั้งค่าได้
มีไหมอ่ะมีไหมอ่ะ
ไม่ใช่กูเป็นแอดมินด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เป็นก็ดีพี่เวลามันโพสอะไรแบบ
ในเฟซนะ เนี่ยพี่เห็นป่ะในกลุ่มเฟซ
ในกลุ่ม
มึงก็ต้องตั้งแอดมินอ่ะ
พี่ต้องมาโพสอะไรก่อนผมถึงจะเห็นแล้วผมจะตั้งได้
เข้าใจ
อุ้ยแองอะไรอ่ะ
ไปกลุ่มเลย
ออกวีนออกวีน
นี่แลนเขาไอ้ตอไอ้สัตว์เลยไปเนี่ยนี่แลนเขาพอดีเลยเนี่ย
พี่มา
ออควีนมีคนชื่อจ๊ะจ๋าอยู่
เขาจะรอไฟเหรอโกเพื่อนแคสอ่ะ
เจ๊หวานสวัสดีครับ
เจ๊หวานสวัสดีครับ
เขามองเราโบจัดอ่ะ
ไปเถอะไอ้เหี้ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราไปเถอะกลับเถอะ
เราก็อยู่ในรูตรงนี้ดิวะ
ได้หรือเปล่า
เนี่ย
เรามีรถบังอยู่ไม่เป็นไร บังได้อยู่สี่คนน่ะ
แต่เขาไฟกับใครอ่ะเขามา
แม่มีขวานด้วยเฮีย ทำไมเขามาที่หลังไม่เขามีแบบเหมือนพร้อม
เป็นงานจัดอ่ะ
เขามีดูไว้อยู่ด้วยไหม ดูไว้เก่าอ่ะได้ประสบการณ์เยอะด้วย
แต่ตอนมีประสบการณ์ปะ
มีครับ
โอ้เดี๋ยวเขาก็อาวุธไอ้ตอน
พี่ต๊อดพี่ฟังผมนะเดี๋ยวผมจะสอนพี่นะครั้งเดียวเลยนะเป็นเลยนะ
ฮัลโหลครับมิวสิก
ฮัลโหลครับ
พี่เข้าไปในกลุ่มใช่ไหม
สิพี่เปายังไม่ว่าเลยครับ
มึงฟังกูอยู่เนี่ย
ผม
รอเขาเนี่ย
พี่เปาโทรหาได้ไหม
สวัสดีครับ
โอเคมึงมาโพสเลยมึงมาโพสเลยมึงมาโพส
ไม่พี่ฟังผมที่อันนี้ง่ายกว่าอีกกด2คลิกเอง
คนเราจะครบอ่ะถ้าไม่ได้ไฟ
พี่กดไปที่หัวข้อที่เขียนว่าผู้คน
กูไม่ได้ดูอย่างนั้นมึงมาโพสแล้วกูตั้งเลย
ขึ้นรถไม่ได้
ไม่มึงเอาใครที่แบบไม่ใช่พวกเราก็ได้
ผมโพสแล้วคำว่าเคอะ
ใครนะผมส้ม
ๆอ๋อ
ใช่ไหมตั้งนี้
กู
เปล่า
พี่เปาผมแกล้ง แย็บพี่ติดีบแล้วถามว่าสนใจป่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจบ story นี้ก่อนนะเดี๋ยวว่ากัน
NPC
NPC ตามมาด้วยหรือเปล่า
เขาดูเขา
เริ่มจะมีพลังงานบางอย่าง
เขามองเราเป็น NPC เขามองเราเป็น NPC
เขาด่ากูเขาด่ากู
<laughs>
มองเราสองคนเป็น NPC
เราโบเลยอะ
ลุง
ได้ได้โอเคครับ
ได้ยินเสียงเหมือน
เดี๋ยวโดนชนนะ
แก่คนนึงอะที่รู้จักมานานเนี่ย
อุ๊ยเขาด่ากูแก่
เราโบ เราโบกู
ลุงเขาด่าลุงแก่ว่ะไอ้เหี้ย
เขาด่ากูแก่
มันมีแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญ
ไปว่า
ก็แก่จริงอะไม่มันต้องได้พี่
เดี๋ยวดิ
ทักยังไงล่ะซูด
ผมไปเข้าไปนี่ผู้คน
ข้างหลัง
ผู้คนเหรอ
ออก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 อยู่ป่ะป่ะ
มันจะมีหัวข้อคำว่าผู้คนอ่ะแล้วพี่ก็พิมพ์ค้นหาสมาชิกเลยพิมพ์ชื่อผมอ่ะ CRUZ แล้วพี่ก็มันจะมี3จุดไข่ปลาข้างหลังก็ตั้งได้แล้ว
เมื่อกี้อะเสียงไอ้สิริ
ไม่พี่เปาที่มันต้องคุมเพราะส่วนหนึ่งเวลาเราจะตีใครมันแคบเขาไปด่านู่นนี่นั่นเลยเทหมดเลย
รู้มึงก็คุมเลย
เนี่ยผมเลยต้องคุมไง
มึงคุมเลยมึงงานถนัดอ่ะกูไม่ค่อยถนัด
ผมเองกันจะซอมบี้อ่ะ
กูขอสงบเสงี่ยมเจียมตัว
ต้องให้เขาไปสอนในนี่ไหมหนังสือพิมพ์เราไหม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
เขาทำอะไรเหรอ
อะไรนะครับ
เขากำลังเดินขบวนกันเหรอ
อ๋อยืนคุยกันเรื่องกลุ่ม
หนูไปถึงข้างหน้าเขาเดินขบวนกันอยู่เหรอ
อันนี้ใครวะเนี่ยคุณไอเหรอวะเนี่ยอะไรนะครับ
เขากำลังทำขบวนอะไรอยู่เหรอ
ขบวนพาเหรดครับแห่นาค
แห่นาคเหรอเดี๋ยวไปแห่ด้วยได้เหรอ
ครับ
พี่ต๊อดเป็นไหมผมจะได้เข้าไปสอน
ตกใจมาคนเดียวเหรอครับเนี่ย
มาคนเดียวฮะ
อ๋อได้
คุณตั้มเป็นผู้ควบคุมนะคุณตั้มเป็นผู้ควบคุม
พี่ตั้งให้ผมจัดการทุกอย่างได้เลยเดี๋ยวผมจะกำจัดโพสให้
อันไหนผู้ควบคุมหรือผู้ดูแล
ตั้งเป็นผู้ดูแลเลยเดี๋ยวผมจะทำแบบว่าเวลา
ผมตั้งลุงเป็นผู้ควบคุมใหญ่สุดมั้งเฮ้ยฮัลโหลครับ
พี่ฟังกูแล้วไปแล้วไปหาผู้หญิงแล้ว
วันนี้แฟนไม่มาเหรอครับอันนี้แม่อันนี้ไวเปอร์ไปจีบลูกเขาอะแล้วแฟนเขาอยู่ MC
ลุงสรุปไม่ได้เรื่องอีกแล้ว
แฟนใคร
ไอ้คนเนี้ย
ใช่เหรอ
เคยอยู่ MC
อ้าวเขามีแฟนแล้วเหรออ้าว
ไม่ผม
ใครวะเดี๋ยว
มึงก็มาโพสต์ดิโซดเดี๋ยวกูทำให้
แล้ว
อ้าวแล้ว
ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
แล้วกูโพสต์
อันนี้ผมเผยยังครับเนี่ย
ไม่คืองงใครคือไวเปอร์
อ้าวไวเปอร์ลูกผมไงที่ไปจีบลูกคุณไม่ใช่เหรออ้าว
ใครวะ
อ้าวคนละคนเหรอครับเนี่ย
ทักผิดนะฮัลโหล
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ทีดีไหม
คนนี้ที่มึงจีบที่แลนแดงไงจำได้เหรอ
อ๋อ
อ้าว
สอบถามเลยครับ
ว่าไงครับ
ว่า
ผมจะถามว่าไปซื้อเรือที่ไหนครับ
เรือ
ไอ้ซูชื่อมึงชื่ออะไรนะเอา
CRUZ
อันนี้อาจารย์แดงป่ะครับเนี่ย
D O
ซื้อเรือที่ไหนวะ
ซื้อเรือทำไมครับ
จะไปเกาะครับ
พี่ตั้งให้ผมเป็น
ต้องไอ้ตรงนี้ปะ
แบบเวลาแล้วดึงพวกแอดมินที่แบบกำจัดดีๆเข้ามา
อันเนี้ยป่ะครับ
แต่เวลาใครจะโพสต์ต้องอนุมัติเท่านั้นอ่ะ
ไม่น่าจะน่าจะเป็นเช่าเรือปะล่างสุดอะครับที่ลูกสมออะครับ
ที่เป็นลูกสมอใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
น่าจะ
แลนม่วงครับ ตรงแลนม่วง
ลุงซุนได้ยัง
แลนม่วงเหรอ
ผมส่งไปแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่แลนม่วงรูปเจตสกีอะครับ
ไอ้ซุนพี่ส่งไปแล้ว
ใช่ครับพี่เสื้อแดง
ดูเลย
ใช่ใช่ตรงเจ็ตสกีครับตรงเจ็ตสกี
นั่งให้
เจ็ตสกีแป๊บนึงนะครับ ขอดูแบบก่อน
เห็นไหมเจ็ตสกี
แลนม่วงนะแลนม่วงนะ
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ลุงลองดูนี่ว่าลุงทำอะไรได้บ้างในกลุ่มอ่ะผมทำให้แล้วไอ้สุดเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ทำอะไรไม่เป็นเลยสร้างแค่กลุ่มเป็นอย่างเดียวตอน
ไป
เอ้ยไปอีกแล้วไปไหนแล้ว
ไปดูแอร์ด
โอเคครับเจอกันครับ
รอบวันไหนอะเดี๋ยวเรายังไม่เคลียร์นะคุณหัวแดง
คนหัวแดง
อะไรครับอะไรครับ
คุณทักเราผิดเป็นใคร
อ๋ออันนี้คุณไอแอร์หรือเปล่าครับ
ไอครับไม่ใช่ไอแอร์
อ๋อคุณชื่อจำไม่ได้ชื่ออะไรเหรอครับปิดหน้ากาก
คุณไอไงที่มึงไปอุ้มที่แลนแดงวันนั้นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละไอแอร์ไงพี่
ไอแอร์โอ้โหเกินเกิน
อืม
แล้วนั้นเรานัดจบ OC ได้ไหมครับ
เหี้ย
ไอ้ตอสไอ้สัตว์
หยอกครับหยอกขอโทษที่นะครับคุณไอแอร์ผมแบบมันจำไม่ได้
ไป พี่จอตัวตัว
ไปดูเขาเล่น airdrop ป่ะมีรถสี่ป่ะ
ไม่มีคนอยู่บนหัวหนูหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ดู airdrop ม่วงป่ะ
เฮ้ยลุงผมว่าผมจะไปร้าน I have CPU ซ้ายมือเขามีเมาส์ Logitech G Pro ขายไหมที่ร้านอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีของหมด
จบแล้ว
มีแต่ไม่ให้
จะซื้อ
อ๋อได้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 
พี่เปา
ทักกูมาดิสัตว์
เขียว
ไม่พี่เปาผมอยากให้พี่ลงงานเลยนะพี่ได้ไปลงว่าคอมอ่ะคอมมา
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปคอมหมาไม่ได้ไป
พี่ผมอยากขายข้าวอ่ะ ผมโพสต์ขายข้าวได้ไหมอ่ะ
ได้ได้พี่เอาข้าวไปให้กลัวข้าวไปให้มึงแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่มีครับ
เอาเหรอ
แล้ว
ทุกวันนี้กินแต่ข้าวแก๊บ
พี่ตอนแล้วถ้าข้าวหอมมันต้องข้าวที่ไหนวะพี่ข้าวหอมหอมเม็ดสวยๆฟูๆมันตั้งที่ไหนวะพี่
ใช่
กูไม่เคยซื้อร้านอื่นเลย ตั้งแต่กูไม่ได้กินข้าวของไอแฮปวันนั้นกูก็ไม่กินอีกเลย
เย็ด
ไม่กินร้านอื่นนะกินแต่ข้าวไอแฮป
เย็ดเย็ดเย็ด
เพราะว่าเขาทำวิธีหลายขั้นตอนนะ
เอาแบบนี้
ข้าวมันนุ่มมันหอม
ถ้าผมเกี่ยวข้าวนี่ผมเอาไปสีที่ I have ด้วยไหม
อยากได้แคมจังเลย
อะไรนะครับ
ไปสีด้วย
คาเมรอนอะกล้องติดโต๊ะอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อให้อยากได้รุ่นไหนอะ
รุ่นไหนก็ได้ที่
อันนี้ GoPro ด้วยเหรอครับเนี่ย
แต่
ไม่อะฮะแต่อนาคตไม่แน่
แต่เอาที่บ้านนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้จะได้ทดลองถ่ายดูก่อนว่าทำอะไรกัน
ครับผม
หยอกครับเอาเปล่าครับเปล่า
เฮ้ยพี่ตอนพี่โทรหาพี่เฉยนั่งโทรหาแกงชอบ
ขอบคุณที่มาหานะครับ ฮัลโหลครับ
หึ
ขอบคุณที่มาหา
อ๋อว่าไง
ขอบคุณที่มาหานะครับ
โอ้ยมาหาบ่อยอยู่แล้ว
ไปดูเขาตีกันไอ
เป็นทางผ่านหรือเปล่าครับ
airdrop ม่วงไหม
ทางผ่านอะไร
โอ้ไอ้เบไอ้นั่นมันเก็บแล้วแรมเพจอ่ะ
ครับ เป็นแค่ทางผ่านหรือเปล่าครับเนี่ย
ตีอยู่กับโอเวอร์
ไปเก็บ
หนูว่าคนเห็นเราเป็นทางผ่านหรือ
เก็บอะไรเราเก็บ
ขึ้นมา
เปล่าครับ
ไม่ได้
ฮัลโหลพี่เปาพี่เปาพาไปเก็บ airdrop หน่อย
คุณ คุณแหละเห็นเราเป็นทางผ่าน
เก็บไม่ได้
ไม่ คุณนั่นแหละ
เราไปเก็บแดงอย่างเดียว
เอาคนเราเยอะ
เดี๋ยวผมเสร็จธุระก่อนเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณเป็นคนแรก
แถวเรียนหนึ่ง
โอเคได้ค่ะ
เออหนึ่ง
ขอบคุณครับคุณไอ
งั้นก็เป็นของไอ้นี่เราไอ้ไม่ต้องไปเรา
ได้เลย
ครับผม
เป็นของไอ้ NDR เราก็
เจอกันครับ
เชื่อ
ดูไว้อะ
อ้าวเราไม่ต้องดูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
สีม่วงอะนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะรีบขายยา50
โอ้
เม็ด
เอาแล้วกูล่ะ
สีม่วงเป็นแรมเพจสีแดงเป็นเทียใหญ่ไม่ใช่
ดัมเพจ
พี่ไปไม่มี
หรอ
ตีอยู่
รถเหรอ
กูไม่มีเอากูมีแล้วจะไปไหนกันอ่ะจะไปไหนกันอ่ะ
ดัมเพจกับนากาตี
เราก็เก็บไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว ผมไปอาบน้ำ OC แป๊บนึง
ไอ้ตอนมึงไอ้ตอนมึง stream ด้วยไอ้เหี้ย
ไปดูไง
เขาครับจะไปอาบน้ำแล้วพี่
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยมา ยังไม่ปากตาย
ทำไมอ่ะเจอนี่เหรอตอนมาไหมเหรอตอน
เนี่ยน้ำอยู่โน่นน่ะ
โอ้โห
มาไหม
ทำไมไม่อาบอ่ะ
<coughs> อะไรนะครับ
นั่นน่ะ เนี่ยน้ำอยู่โน่นน่ะน้ำแตกอยู่โน่นน่ะไม่อาบอ่ะน้ำเรียบเลย
หา เอา หาคนอาบให้เดหรือแบบขาวห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอยตอนมาน้องพี่ปอบอกแล้ว
อ่ะ นี่ไปบอกคนนี้เลยบอกหัวส้มเลยค่ะ
หัวส้มทำไมครับ อ้าวโดน NPC
ใครต่อยกูไว้เฮียเนี่ย มาวะ เฮียอยู่ดีมาต่อยผมมาใครอ่ะ อ๋อเหรอ
NPC มึงต้องควักไอ้นี่มาไอ้ ถังน้ำมันอะ
พี่อย่าคว้างไม้ดิเดี๋ยวคนหัวแดงเขาหัวแตก
ลดให้หน่อยดิ
เบิ้ลรถได้ไหมครับ เฮ้ยหลบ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 ไอ้ต่อ
ฮัลโหล
แล้วคุณอาจจะไปแต่ต่อครับเนี่ย
อันนี้มีผัวยังผมถามจริงๆเลย
จะไป จะไปดูแอร์ดอกไม่มี
อันเนี้ยถ้าอ้าวไอ้เหี้ยใครต่อยกูวะ แล้วถ้า พี่ชายผมแอบชอบอย่างเงี้ย ผิดกฎหมายป่ะครับเนี่ย
ตอนนี้โอยให้พี่ชายหรือเปล่า
เนี่ยครับ หมอไม่ได้โอนให้พี่ชายครับหน้า
อืม
เขาบอกเขาเอ้ยเหี้ยใครต่อยตั้งหนาวะแม่ง
ต่อยอากาศสิคุณต่อยอากาศ
ขอโทษพี่โทษ
โดนกูไอ้สัตว์
เลือดมันลดนะพี่
รู้แต่ไว้พร้อมเผาใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะครับ ไม่ได้คุณไอมีใจหรือเปล่าครับเนี่ย
เออมี <coughs> มีใหญ่เบิ้ลรถดิเบิ้ลรถเอาแม่งตายดิเหี้ย เออ
ไอ้ต๊อด ไอ้ต๊อด
เป็นไรไหมครับพี่
รถ ไม่เขารถเขาเป็นไรเปล่า
<laughs> เอาดับน้ำ
เราไม่โดนอะไรเราไม่โดนอะไรเราไม่โดนอะไรเรารอดแล้วโอ้ย
กันอ่ะ
ดับด้วยน้ำครับไฟจะได้ไม่ลุกครับผม
หาแล้ว
แต่ว่าอยากรู้เป็นไฟไหมอ่ะแบบลุกลับอะไรอย่างเงี้ยเจิบอ่ะ
ถ้าคุณเป็นไฟผมเป็นน้ำมันเบนซินได้ไหมครับ
เมื่อกี้ยังไม่พอเหรอรถลุกเป็นไฟเลยอ่ะ
เอาแล้วสรุปพี่ชายผมจะจีบได้ไหมเนี่ย เนี่ยหัวครีมอ่ะ
หัวครีมไหน โดนต่อยไอ้ต๊อด
เห็น
ไหนอีก
เนี่ยสีเดียวกันเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเอ้ยอะไรของมันวะไอ้เหี้ยเรื่องกันรถ
จะดีเหรอ
เออลุงเอ้ยพี่เขาถามว่าจะดีเหรอลุงซุน
อะไรเอ้าไม่ใช่พี่เปาจีบโอ้ เกี่ยวอะไรกับผม
กูอะไรอีกแล้ววะ
เออ
หัวหมด
ผมไม่ได้จีบพี่เปาจีบ
ยังเห็นคนขโมยเขาโดนเผาจังเลย
อาบน้ำดีกว่าหาร่างสะอาด
ไอ้ต๊อดมึงไปอาบน้ำแล้วมึงก็ขึ้นได้ละ
ครับเพื่อ
โอเคเปล่า
เพื่อจินตัวจะได้หอมเพื่อแบบ
หอมสดชื่นแล้วก็ปะแป้ง
ไปอาบน้ำแล้วก็ขึ้นได้ละโอเคป่ะต๊อด
ครับผม
จะได้หอมหอม
ครับผม
ถือว่ากูขอ
ครับพี่
โอเค
ไอ้ขอด้วย
ต้องขอต้องขอ
ขอได้
กูจะต่อยกูทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ถ้าไม่ขอนี่คือเขาจะไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขออนุญาตดูตาไฟนะครับผม
ดูตาไฟใครอีกอะ
พี่ไงนั่งดูในห้องน้ำ
มึงควรอาบน้ำได้แล้ว
ไปดู airdrop ก่อนแล้วเจอกัน
เจอกันครับ
ชอบคุณอะคุณเปา
อะไรนะ
ชอบคุณนั่นน่ะเขาเลยหลงรัก
ใช่เหรอ